สวัสดีครับ หลังจาก เข้าห้องน้ำมาก็เจอแบบนี้ประจำนะครับ เป็นตะกันตะกอน ของน้ำเนาะ เนี่ยชักโครกอย่างนี้นะครับ ผมก็เลย เอ๊ะ ถ้าเราซื้อโซเน็กมา มันจะได้ไหมนี่ล่าสุดผมลองไปแล้วนะ ใส่กิ๊กเลยครับ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะลองตรงนี้ให้ดูเห็นจะๆไปเลยนะครับ นี่ ดูนะครับดูนะครับ เอานี้ถูออกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสุดยอดเลยนะครับ มันกัดสนิมได้ทำไมมันจะกัด อันนี้ไม่ได้วะผม ก็ลองนะครับ นี่ ใส่กิ๊ก <laughs> สุดยอดโอ้โหรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้ว เอานี่มันหมดเลย ลองดู ถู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  ดูนะครับ เหมือนใหม่เหมือนใหม่ ไหมครับ ต่างกันเลย เนี่ยเหมือนใหม่เลยนะครับเอาตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วย เอาตรงนี้ด้วยเอา ที่มันชัดๆเนี่ย หาอยู่ตั้งนาน นะครับ ถูเบาๆมันก็ออก <laughs> โคตรแจ่ม อย่างเหลี่ยมเลย ก็ทนหน่อยหนึ่งเนาะมันมือเดียว ถ่ายด้วยเช็ดด้วยนะครับ มันขั้นเทพเลยนะครับเนี่ย น้ำยาอเนกประสงค์จริงๆเดี๋ยวผมจะมาลอง ตรงกระเบื้องดูจะเป็นยังไง ห้องน้ำบ้านๆก็อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ผมจะมาลองตรงกระเบื้องมันจะเป็นยังไง ก็เป็นตะกอนตะกันของ ไอ้นี่นะครับ ดูครับแค่ฉีด ไอ้น้ำมันก็ สีมันก็ต่างแล้วครับ เหมือนมันกัดออกมา แต่อันนี้มันฝังลึกเกินไปหรือเปล่า ถ้าจะให้มันคืนมาก็คงจะยากอยู่ น่าจะยากอยู่นะครับ อันนี้ฝังลึกยาวนาน น่าจะเป็นเนื้อเดียวกับ อันนี้ไปแล้ว ผมตั้งใจอยากจะมา ทำชักโครกนะครับ ก็ลำบากหน่อยนึงเนาะ นะครับ ห้องน้ำคนพิการ นี่ ลองดูโต๊ะตัวนี้นะครับ โต๊ะอาบน้ำเนาะ ฉีดเลย แล้วก็เช็ดเลย ออกไหม อันนี้ออกยากนะครับ โอ้โห มันตะกอนอะไร ทำไมมันออกยากอย่างนี้ ก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่นั่งอาบน้ำเฉยๆ แล้วตะกอนพวกนี้มันมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ก็ออกอยู่นะครับ ถูนานหน่อยนึง มันมีคุณสมบัติกัดสนิมได้ ทำไมมันจะกัดอะไรพวกนี้ไม่ได้ โอ้โห ออกจริงๆนะครับ นี่ ใสแจ๋วเลยนะครับ นี่คือฉีดแล้วคือขัดเลยนะครับ ไม่ได้ฉีดแล้วทิ้งไว้นานนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ของจริงครับ ของจริง เดี๋ยวผมลองชักโครกเนาะ โอเค แล้วเราก็ขัด คือมันก็จะก้มลงด้วยถ่ายด้วย มันขัดลำบากนะครับ เดี๋ยวผมขอ หยุดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ ก็ ดูดีขึ้นมานะครับ ก็จะขัดออกยากหน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นผิว เคลือบมันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ แต่พวกตะกันน้ำที่อยู่ตาม แบบนี้เนี่ยมันขัดแล้วมันเห็นผลเลยเนาะ ที่จริงเอาอันนี้ขัดมันก็ออกบ้างนะครับ แต่ถ้าใส่โซเน็กด้วย เหมือนว่ามันจะออกเร็วขึ้นนะผมคิดว่า อันนี้ก็ได้ทั้งขัดด้วยเคลือบเงาไปด้วยในตัวโอ้โห 2 in 1 นะครับ น่าจะขัดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะเนี่ย ยังไงก็จัดเลย ดูนะครับสาย น้ำบ้านนอกนะครับตะกันตะกองดู โอ้โหมีแต่ตะกอนตะกันนะครับฉีดไปหมดเลย